วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Chonburi mountain นะครับ ที่นี่มันก็เป็นบึงไว้เล่นเจ็ตสกีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเจ็ตสกีกัน ไป ตาม ดูวิวซะก่อน วิวหลักล้าน บอกเลย ใครมีเจ็ตสกีก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะครับ ค่าลง สามร้อย บาท ที่นี่นะครับมันก็จะมีเอ่ออุปกรณ์ให้เราก็คือชูชีพนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีหมวกกันนงหมวกกันน็อกอะไรก็เอามาเลย เออใส่เต็ม นี่ได้ยินเสียงไหม อันนี้คือเจ็ตสกีที่วันนี้เราจะมาขี่กันนะครับ เขากำลังเตรียมให้เราอยู่ เติมน้ำมันแป๊บ น้ำมันหมด นี่ อันนี้คือเจ็ตสกีที่วันนี้เราจะมาขี่กันนะครับ เอ็กซ์ แอล เจ็ดร้อย งาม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 ตรงนี้พี่ๆเขากำลังจัดเตรียมเรือเจ็ตสกีให้เราอยู่นะครับ อันนี้คือเรือที่วันนี้เราจะมาขี่นะครับ เขากำลัง test อยู่ อันนี้นะครับ ตัว safety นะครับ ต้องคล้องไว้เผื่อเหตุฉุกเฉินเราตกน้ำไป ตรงนี้มันก็จะหลุดออกแล้วเรือมันก็จะดับนะครับ มันจะไม่ได้แบบ เรือมันจะจะได้แบบยังไงนะ คือไม่ไปชนคนอื่นเขา โอเคมา เดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทกัน ครับ ได้ปะ การสตาร์ทของเรือเจ็ตสกีนะครับ ก็ ก่อนอื่นใส่ข้อมือก่อน safety แล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำว่าปุ่ม start สีเขียว ส่วนหยุดเครื่องตรงนี้มันก็จะมีคำว่า stop นะครับ ก็ง่ายๆ กด ชึ่งเดียว นี่ติดเลย มันมีแต่เกียร์เดินหน้าครับแม่งไม่มีเกียร์ถอยหลัง ก็ ขี่เจ็ตสกีจบไปแล้ววันนี้นะครับผม มันมาก ขี่คล้ายมอเตอร์ไซค์เลยครับ ไม่ยาก ใครที่สนใจยังไงก็ลองมาเล่นที่นี่ได้นะครับ ที่ Chonburi mountain ครับผม ก็โทรติดต่อที่เพจ Facebook ได้เลย ไปเข้าเพจ Facebook เอ่อ Chonburi mountain โทรจองเจ็ตสกีไว้ได้ก่อนเลยครับผม ครับ วันนี้ก็ไปกันก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนยังไงก็ดูกัน